สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ มาเช็คดวงภาพรวมในเดือนมิถุนายนกันดีกว่า คลิปนี้ก็จะเป็นการอ่านพลังงานโดยภาพรวม เพราะฉะนั้นอยากให้ฟังเป็นแนวทาง เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ช่วงแรกอาจจะมีพูดช้าบ้าง หรือมีช่วงที่เงียบบ้างก็ต้องขออภัย ยังไงเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปกันต่อไปได้นะคะ โอเค มาดูภาพรวมในเดือน มิถุนายนพลังงานเป็นยังไงบ้าง ของราศีมีนนะคะ Inner Truth The Death แล้วก็เป็น Ace of Pentacles มองว่าน่าจะต้องเริ่มต้นอะไรบางอย่าง มีการเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้านี้อาจจะ มีการปรับเปลี่ยนค่อยๆปรับอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ วางแผนเตรียมตัว <laughs> ที่จะ โยกย้ายเตรียมตัวที่จะ ให้พร้อมกับอะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างนะคะ เราก่อนหน้านี้ เรื่องการงานเลยกัน เราทำ พยายามทดลอง นู่นนั่นนี่หลายอย่างในสิ่งที่เราสนใจ แบบตั้งใจมาก หรือบางคนเป็นลักษณะพยายามปรับเปลี่ยน ธุรกิจที่ก่อนหน้านี้มัน ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ มันเหมือนมีโอกาสใหม่เข้ามาทำให้ มีช่องทางในการที่จะได้เงินเพิ่ม หรือบางคนเนี่ยได้เงินเข้ามากระทันหันอยู่ๆก็ได้ จากที่เคยแย่มาก่อน แล้ว มีโอกาสใหม่เข้ามานะคะทำให้เหมือนแบบสดใส มีความที่แบบว่ามีความหวังขึ้นมาทันทีนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นได้ การโยกย้ายที่อยู่ ได้รับ offer เกี่ยวกับ ตำแหน่งใหม่ ที่มันมีความมั่นคง มีเงินเดือนที่สูงขึ้น หรือว่าใครที่หวังเกี่ยวกับโชคลาภ ของที่เป็น หนึ่งเหรียญอันนี้อาจจะเป็นของมีค่าหรือว่าของที่รู้สึกว่า มีค่าต่อใจนะคะ อาจจะได้มานะ หรือมีคนให้ของ ให้เงิน ก็เป็นไปได้ โอเค เดี๋ยวไปดูเจาะเรื่องการงานการเงินกันดีกว่า การงานในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ พลังงานเป็นยังไงบ้าง Nine of Cups Eight of Cups The Emperor Seven of Cups การงานบางคนตัดสินใจ เกี่ยวข้องกับ ที่รู้สึกว่าส่งผลใหญ่ๆในชีวิตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัดสินใจออกจากงานประจำเพื่อไปทำธุรกิจส่วนตัว อาจจะมีการตัดสินใจมีความคิด บางคนอาจจะยังไม่ได้ action ไม่ได้ลงมือ เป็นลักษณะที่แบบวางแผนก่อนว่า ทำอันนู้นดีไหม ทำอันนี้ดีไหมนะคะ มันดูมีความที่ก่อนหน้านี้ถ้าสมมติผิดหวังเรื่องการงานมานะคะ หรือรู้สึกมันไม่ได้ดั่งใจสักที มันเหมือนจะมีความสดใสมากขึ้น มีไอเดีย หรือมีใครมาทำให้เรา มี ความคิดในการที่จะทำงาน มาพูดอะไรบางอย่าง หรือเราเจอจาก คนที่ ทำงาน หัวหน้าเจ้านายผลักดัน เกิดแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง ทำให้ในหัวเราตอนนี้ค่ะ มีความคิดที่จะทำ หลายอย่างเลย แล้วก็เห็นไพ่ธาตุน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มหรือว่า คิดจะทำเกี่ยวกับร้านอาหาร ร้านกาแฟก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้ายิ่ง มีพลังงานเกี่ยวกับต่างชาติ ต่างคนต่างที่ต่างถิ่น ทำสไตล์ยุโรปหรืออะไรประเภทเนี้ย สามารถทำได้ ดูค่อนข้างดีนะ แนวโน้มเป็นไปได้ด้วยดีเลย แล้วก็ The Emperor มันค่อนข้างเด่นกับธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจเกี่ยวข้องกับ ของชิ้นใหญ่ๆ อสังหาริมทรัพย์นะคะ ของมีค่ารถยนต์ รถยนต์นำเข้าอะไรพวกเนี้ยได้นะ คืออาจจะมีความคิดเกี่ยวกับ งานประเภทนี้ขึ้นมา ซึ่งถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย คือมันเป็นไพ่ที่อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย ไม่ใช่แบบว่าปุบปับ แค่ปีเดียวหรือไม่กี่เดือนมันจะได้ มันจะประสบความสำเร็จเลยนะคะ มันเหมือนต้องแบบ3ปี4ปีอัพนะ แล้วมันก็อยู่ที่ความแบบพยายามความขยันของเราด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันนานไปไหม มันถอดใจ มันอะไรอย่างเงี้ย แต่ใครที่แบบว่ายืนหยัดหรือว่า สู้ต่อ มันก็มีแนวโน้มที่จะเริ่มเห็น ผลลัพธ์อะไรบางอย่าง หลังจากนี้อาจจะมีลูกค้าเข้ามามากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ โอเคมาดูการเงิน การเงินเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนมิถุนายน Six of Cups King of Pentacles The Magician Three of Pentacles การเงินดูดีมากเลยอะมัน ด้วยความที่ตอนแรกมันก็ขึ้นเป็น1เหรียญแล้วก็มีเป็น King of Pentacles การเงินมองว่าอาจจะได้เงินมาจากอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ ที่ดินบ้าน ใครที่ จะขายบ้านขายที่อะไรพวกนี้มีการติดต่อมีการพูดคุยกันแล้วเรื่อง ของเงินโอนมัดจำอะไรอย่างเงี้ย มันมีแนวโน้มที่จะได้นะคะ หรือไม่บางคนเป็นนายหน้า เป็นตัวกลางอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสได้ส่วนแบ่ง แล้วก็ The Magician มันเป็นไพ่ของการสื่อสารการเจรจาเป็นหลัก ใครเจรจาอะไร ใช้คำพูด ช่วงนี้ก็คือคนอื่นค่อนข้างคล้อยตามนะ อย่างเช่นเราเป็นเซลล์ ในการเชียร์ให้ลูกค้ามาซื้อของเราอะเราก็จะเป็นคนที่พูดเก่งมากๆ สื่อสารดี ลูกค้าแบบคล้อยตามชอบสนใจผลิตภัณฑ์ที่เราขายอะไรประเภทนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการเจรจาเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เรา ดึงดูดเงินเข้ามา มีเกณฑ์จะได้อัพเงินเดือนสูงขึ้นหรือได้โบนัสเพิ่มได้เงินเสริมอะไรเงี้ยเข้ามาด้วยนะคะ คือดูดีมากเลยการเงิน หรือบางคนเนี่ยใครที่อาจจะมีแบบ ครอบครัวเอาเงินมาให้ก็ได้นะ เป็นญาติไกลๆหรือว่าเป็นคนที่อยู่ไกลจากเราแล้วพอมาเจอเอาเงินให้อย่างเงี้ย ได้นะคะ โอเคมากเลยเรื่องการเงิน สำหรับคนโสดนะคะ มาดูความรักในอดีต พลังงานเป็นยังไงบ้าง The Death Ten of Cups Seven of Pentacles Three of Pentacles อันนี้เพิ่งขึ้นไพ่ The Death ขึ้นมาอีกรอบ เนี่ยซ้ำเลย แสดงว่าเน้นย้ำในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะ เจอกับความรัก ที่ คือเพิ่งผิดหวังมาอะไรเงี้ย เพิ่งผิดหวังกับคนที่แบบเคยตั้งใจเคยจริงจังมาก จริงจังถึงขั้นจะแบบจะมีครอบครัวจะวางแผนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย แล้ว มันเหมือนมันมีปัญหาสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันก็เลยเหมือนจะต้องแยกทางกัน จะต้องเลิกลาไปต่อด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ย อาจจะเพิ่งเจอสถานการณ์แบบนี้มา เพราะฉะนั้น บางคนไปโฟกัสเรื่องของการที่จะทำงาน โฟกัส ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทุ่มเทกับงานอะไรเงี้ยไปเลยนะคะ หรือแบบว่า บางคนอาจจะไม่ได้คิดขนาดที่แบบว่า ไม่ได้คิดเรื่องความรักแล้วอะ โฟกัสที่ครอบครัวมีความสุขในตอนนี้ก็ดี โฟกัสที่ทำไมตอนนี้ เงินไม่เข้ามาลูกค้าไม่เข้ามาเลยอะไรเงี้ยมากกว่า นะคะ เพราะว่าเรายังเจ็บอยู่กับเรื่องความรักอะมันก็เลยยังไม่ได้โฟกัส แต่ก็อาจจะมีเข้ามาบ้าง อาจจะเด่นกับความรักที่ เจอกันรู้จักกันนานแล้ว หรือ เป็นคนใกล้ตัวนะคะ หรือมีคนแนะนำให้ได้รู้จักก็ได้นะ แล้วในช่วงเดือนมิถุนายนความรักคนโสดเป็นยังไง The Fool Eight of Swords The Hierophant The Star ช่วงเดือนมิถุนามัน เป็นไพ่ที่เด่นเหมือนแบบอยู่กับตัวเองอะนะคะ ตั้งใจสนใจอะไรก็จะโฟกัสสิ่งนั้นมากเป็นพิเศษ อย่างเช่น เราอยากที่จะทำงานตรงนี้ให้มันดี หรือเราอยากจะมีช่วงเวลาที่ผ่อนคลาย ดูซีรีส์ อ่านหนังสือ เล่นกับหมาแมวอะไรของเราอะ เราไม่อยากจะไปอยู่กับ คนหรือใครก็ตามที่มาคอยกดดัน มาคอยทำให้อึดอัด นะคะ มันเหมือนแบบละทิ้งความที่แบบโดนกดดันกรอบอะไรบางอย่างที่ก่อนหน้านี้โดน กด ทำให้เรารู้สึกไม่เป็นอิสระนะคะ มันดูมีความเป็นอิสระมากขึ้นอะ แต่บางพลังงานก็อาจจะเป็นความอิสระที่ มีสถานะที่ผูกมัดกับใครบางคน สถานะอาจจะเป็นแบบคนที่คบกันเนี่ยแหละ แต่ว่ามันเหมือนให้อิสระกัน อย่างเช่น บางคู่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ ให้ต่างฝ่ายต่างไปคิดใช้ชีวิต ลองอิสระ ลองห่าง ลองถอยอะไรกันดูประมาณนั้นนะ เพื่อให้ไปคิดทบทวนว่า สรุปแล้วข้อดีหรือข้อเสียของการที่อยู่ด้วยกันมันเป็นยังไง มันคุ้มไหมที่จะไปต่อ เหมือนแบบให้เวลา กับตัวเองมากขึ้นในการที่จะฮีลใจฮีลร่างกาย หลายๆเรื่อง แล้วพอ ถึงวันที่มันดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาคุยกัน ค่อยกลับมาเคลียร์อะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ ที่เห็นนะ หรือไม่งั้นบางคนก็คือ ก็อาจจะมีเข้ามาบ้างนะ ถ้าสมมติโสดสนิทเลยนะคะ ไม่ได้มีคนเก่าหรืออะไรเลยอ่ะ ก็ มีเข้ามาจะเป็นแบบ เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่คอยแบบว่า ให้คำปรึกษามีอะไรก็ช่วยเหลือกันได้อย่างนี้มากกว่า คือเหมือนเราค่อนข้างแบบสบายมาก ไม่ได้แบบต้องคอยกังวลเรื่องใคร ด้วยความที่โสดอะเนาะ ก็ จะไปไหนก็ไม่ต้องรายงาน ก็ไม่ต้องคอยบอกว่า ทำอะไรที่ไหนกับใครอย่างเงี้ย ค่อนข้างแบบสบายมาก สบายตัว สบายใจด้วย นะคะ โอเค มาเช็คราศีเราหรือเขา เอาของเขาแล้วกัน ของเขาเป็นอะไรได้บ้าง Scorpio พิจิก Virgo กัน แล้วก็ Taurus พฤษภ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อมาคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาเช็คพลังงานในอดีตเป็นไงบ้าง Nine of Cups Strength Nine of Swords Page of Wands ในอดีต มันเหมือนเป็นคนที่เหมือนแบบ ยกตัวอย่างถ้าเป็นฝ่ายเราอ่ะ เป็นคนที่แบบสวยหล่อมาก แล้วมีคนเข้าหา คนนู้นก็เข้ามาจีบ คนนี้ก็เข้ามาคุยอย่างเงี้ย แบบต่างฝ่าย คือต่างมีแบบมีเสน่ห์มากอ่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความสามารถเก่ง แล้วก็มีคนอยากที่จะ เข้ามาจีบ อยากที่จะคบอะไรเงี้ย พยายามมาก นะคะ ซึ่งบางทีมันก็ดูวุ่นวาย บางทีอาจจะมีทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่ มันยังดูวุ่นวายอยู่ อาจจะยังไม่ได้เชิงที่แบบเลือกใคร บางคนก็ยังสับสนว่าสรุปแล้วชอบหรือรู้สึกดีกับคนไหน หรือคนไหนเข้ามาดีเข้ามาร้าย ก็ยังไม่แน่ใจ นะคะ แล้วในช่วงเดือนมิถุนายนความรักเป็นยังไงบ้าง Nine of Wands King of Pentacles Three of Swords แล้วก็ Four of Wands เนี่ยมันมี3ดาบนะคะ มองว่าน่าจะมีเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่า2คนอะ ไม่ฝั่งเราก็ฝั่งเขาเนี่ยแหละมีตัวเลือก ยังไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่9ไม้กับ3ดาบนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย คือยังไม่ค่อยแนะนำที่จะพัฒนาในช่วงเดือนมิถุนายน อาจจะเริ่มต้นคุย ศึกษากันได้แต่ว่า ยังไม่แนะนำให้เอาใจลงไปเล่นเยอะนะคะกับคนเนี่ย หรือถ้ามันมีหลายๆคนก็ดูดีๆคุยไปนานๆระยะยาวๆก่อน แล้วบางคนก็อาจจะมีความที่แบบยังกลัวอยู่ว่า จะเริ่มต้นใหม่ดีไหม กลัวว่าถ้าเปิดใจหรือว่าถ้าเริ่มจริงจังอ่ะมันจะ พัง นะคะ เพราะว่าก็มีประสบการณ์มาไม่ดีมาก็มี อาจจะมีเรื่องที่ผิดหวังเศร้าๆเสียใจได้นะช่วงเดือนมิถุนายน3ดาบมันเหมือนเป็นดาบที่ปักในใจเลยอะค่ะ คือไม่ว่าเราจะคิดเริ่มต้นแต่เราก็ยังมีเรื่องราวอะไรบางอย่างติดอยู่ลึกๆยังคงคิดเรื่องนั้นอยู่ตลอดเสมอ เพราะฉะนั้นเป็นลักษณะของการที่เริ่มต้นโดยที่ ยัง move กับเรื่องเก่าๆไม่ได้ 100% นะคะยังมีความรู้สึกที่ติดค้างอะไรบางอย่าง ติดกับคนเก่าหรือเปล่าหรือว่า กับความรู้สึกเดิมๆที่แบบเจอมาก็ไม่สมหวังสักทีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเหมือนเชิงที่แบบก็เริ่มไปก่อนความรู้สึก อาจจะลองเปิดโอกาสให้คนอื่น คนใหม่ๆที่เข้ามาก่อน เริ่มไปโดยที่ยังไม่แน่ใจว่ามันจะดีไหมอะนะคะเป็นประมาณนั้น แล้วมาดูราศีของเขาเป็นอะไรได้บ้าง Aquarius กุม Sagittarius ธนู แล้วก็ Libra ตุล ค่ะก็ประมาณนี้นะคะยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะต่อมานะคะสำหรับคนมีคู่มาดูพลังงานในช่วงอดีตเป็นยังไงบ้าง Ten of Swords Strength Ten of Cups Four Pentacles มันเหมือนมีเรื่องที่หนักใจ เหนื่อยใจคิดที่มันมีความ จริงจังมากอะนะคะ ก่อนหน้าเนี่ย กับความรักครั้งนี้ อาจจะเคยทำผิดต่อกันแล้ว มันก็ยังไม่สามารถที่จะลบไปจากใจก็ยังจำอยู่ทุกวันนี้ แต่การแสดงออกภายนอกอาจจะแบบแฮปปี้ ไม่เป็นไร สบายดี โอเค อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มองว่าเป็นเชิงที่เก็บความรู้สึกเอาไว้ภายในใจมากกว่า อาจจะเชิงแบบคิดเยอะๆเยอะๆ แต่ว่าไม่ได้แบบพูดออกไป แต่คิดนะ คิดเยอะ แต่การแบบ การกระทำการคำพูดอะไรเงี้ย อาจจะบอกไม่เป็นไร แต่ในใจคือคิดนะคะ แล้วในช่วงเดือนมิถุนายนความรักเป็นยังไง The Lovers Knight of Wands Five of Pentacles Eight of Wands มันดูมีความที่ เกี่ยวข้องกับอารมณ์บางครั้งมัน ขึ้นขึ้นลงลงอะนะคะ หรือฉุนเฉียวหรือว่าโกรธโมโห บางครั้งก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวงงๆ อยู่ๆก็โกรธกันเฉยเลย หรืออยู่ๆก็โดนว่าโดนด่า นะคะ แล้วก็ไม่รู้บางคนเนี่ย บางพลังงานนะ อาจจะเห็น เหมือนเป็นไพ่ที่แบบสมมติถ้าเจอแบบหนักมาจริงๆอะ กับคนที่ นึกถึงอยู่เนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่ก่อนหน้านี้เพิ่งนิ่งกันไป หรือมีการบล็อกอะไรกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะมีการกลับมาได้ ถ้าใครสงสัยว่า จะไปต่อหรือจะจบไหมนะคะ มองว่าอาจจะมีเกณฑ์กลับมาอยู่นะ กลับมาง้อ กลับมาขอคืนดี หรือว่าลองพยายามกันอีก นะคะ อาจจะพยายามทำให้แบบดีมากๆ แก้ไขปรับปรุงนู่นนั่นนี่หลายอย่างนะคะ แต่คือด้วยความที่มันขึ้นเป็นไพ่แปดไม้มันก็ยังคงแบบ ต้องดูว่ามันดีแค่ในช่วงแรกๆที่พยายามปรับหรือเปล่า ไม่ใช่แค่ว่าช่วงแรกดีแล้วพอหายโกรธกันแล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูไปอีกสักระยะ สักช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยประเมินหรือว่าดูว่าพร้อมที่จะให้อภัยหรือไปต่อกันไหมอย่างเงี้ย นะคะ เพราะว่าก็คือไพ่ธาตุไฟค่อนข้างเยอะนะ บางทีมันเหมือน มันเป็นแค่ชั่ววูบอะ ชั่ววูบในที่นี้ทั้งดีและไม่ดี นะคะ อาจจะดีแค่แป๊บเดียว หรืออาจจะไม่ดีแค่แป๊บเดียวอย่างเงี้ย มันยังไม่มั่นคงแน่นอนอะไรเลย เพราะฉะนั้นอยากให้ดูให้ยาวๆกว่านี้นะคะ อย่าไม่ต้องรีบมาก แล้วบางครั้งก็คือต้องแบบ control อารมณ์ให้ดี นะคะ คือมันเหมือนแบบมีความที่แบบ อารมณ์ แกว่งมากๆ ไม่ค่อยมีช่วงที่แบบอารมณ์นิ่งใจเย็นเท่าไหร่อ่ะ ไม่งั้นมันจะเป็นเชิงอารมณ์เป็น ดาวไปเลย รู้สึกแย่ไปเลย นะคะ โอเคมาเช็คราศี ของเขาเป็นอะไรได้บ้าง Gemini มิถุน Aquarius กุม Virgo กัน ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ